ค่ะ วันนี้นะคะนิดจะมารีวิว ผักอบกันนะคะ จะมากินให้ดูค่ะ เทลงไปเลย เทลงไปในจานนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ราคา หกสิบ บาท ค่ะ นี่นะคะ จะเริ่มที่ ดอกกระเจี๊ยบนะคะ ผักอะไรไม่รู้เขียวๆ มันม่วง แรดิช อินทผลัม น่าจะเป็นขนุนนะคะอันนี้ แล้วก็มีกล้วย แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะคะ น่าจะจำไม่ได้อะลองเลยค่ะ ขนาดจัดฟันมานะคะเนี่ย อืม กรอบๆค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ ต้องลองค่ะ เห็นเขารีวิวมาเยอะนะคะ ก็เลยอยากลองเอามาขายดูให้กับคนที่ คิดว่าพอซื้อไหวนะคะ แล้วก็ได้ลองกิน มัน มัน มันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งอะค่ะ มีความแปลกๆดี เราคือเรา เราไม่เคยกิน ก็จะมีความแปลก ก็เพลินค่ะ กินไปเรื่อยๆ ก็เคี้ยวระวังอยู่นะคะ เพราะว่าจัดฟันมา เคี้ยวแรงมากไม่ได้ กินไปเรื่อยๆ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ มี เฟซบุ๊ก นะคะ มีเพจ มี ไลน์ แต่ถ้าทักใน เฟซบุ๊ก ก็จะเร็วสุด